ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่ผมได้นะ สวัสดีครับอยู่กับสิงห์วันนี้เรามาเจอหมาอีกแล้วเขาเพิ่งลอกนะ ผมเห็นแล้วแหละว่าเขาลอกได้ประมาณ สามวันครับ นี่นี่ แต่ว่ามันลอกลอกสั้นๆนะเดี๋ยวจะลองตีดู เหมือนเดิมครับเบ็ดในรถเรามีเสมอ เดี๋ยววันนี้จะใช้ นี่เหมือนเดิม แต่ว่าใช้ลอกไดว่านะกันเนอร์อยู่นู่น ไปดูกัน ดูปลาขึ้นปุ๊บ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 เลย หาเหลี่ยมว่ะ กบยางวิศวะ โอ้ย กัดแล้วกระโดดกัดแล้วกระโดดบ้าจริง ไม่ทันได้ไอ้นี่เลย นี่ครับระหว่างทางครับ ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ไม่ใช่ผมได้นะ นี่ ใช้กบยางวิศวะสีแดงเหมือนกันหลวงเข้ามาตี มาเจอกันเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะไล่ฝั่งนี้ดูหลวงเขาตีได้ตรงโน้นเมื่อกี้ คูเนี่ยจะขุดจากฝั่งโน้นมานะผมเพิ่งรู้ว่าคูอ่ะขุดยาวมาถึงฝั่งนี้ ตอนแรกคิดว่าขุดแค่นิดเดียวตกลงขุดยาวไปถึงตรงนู้นเลยแยกแบบนี้ สามแยกแบบนี้ครับท่านผู้ชม เป็นร่องแบบนี้ โอ้โหย โอ้โหยดูดิ โอ้ยแต่ว่าน้ำไหลออกปลาน่าจะอยู่รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวตีเข้าไปก่อน ฟับ นักล่าน่าจะอยู่มากเลย มีตัวอะไรไม่รู้บวนน้ำครับบวนน้ำ โอ้เลือเชื่อ ไอ้ยา กัดไม่ถูก ครับ กัดแล้วครับกัดแล้วน่าจะปลาอะไรอ่ะ น่าจะปลากระสูบนะผมว่า ไม่น่าจะใช่ช่อน โอนยัง โดนแล้ว ย่า นี่ ช่อนคูพึ่งรอก กบยางวิศวะสีแดง เอาจนได้ มืดพอดีนะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงอะฝากด้วยครับ ใบหลิวสถานแบบงาน สามดี มีการตะวะกับวิศวะวัดจะจัดเน้นๆช่อนหินเป็นโดนนี่ เสื้อหมานจริงๆเลย คิดว่าจะแห้วแล้วนะวันนี้แต่ไม่แห้วนะครับ เอาจนได้ มันดอนโดนนี่ มันดอนมันต้องโดน นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่อันนี้ของหลวงนะครับ ตกลงว่าได้ทั้ง สีแดงทั้งคู่เลย แอบเปลี่ยนตามเมื่อกี้จากสีเขียวเป็นสีแดงครับ เรียบร้อยโดน ผมว่าลองอันแต่ยำยำยำหน้าออกนี่
โอ้ยมาไล่ไล่ไล่ที่ยังอย่าง